รีวิวของลูกค้าให้น่าสนใจกันด้วยโปรแกรม picsart ค่ะ แล้วเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่ผืนผ้าใบค่ะ มองหาผืนผ้าใบให้เจอนะคะ กดเข้าไป กดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปเลือกผืนผ้าใบที่ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ นี่ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ โอเค ตกลง เราก็จะได้ผืนผ้าใบเป็นขนาดสี่เหลี่ยม เราก็จะไปเลือกรูป background นะคะ พอเราได้ background ที่เราต้องการแล้ว เราก็ทำให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ โดยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็จัดให้พอดีกับผืนผ้าใบที่เราเลือกมาที่เราตั้งใจทำเป็น background นะคะ จัดขนาดรูปให้พอดีค่ะที่ต้องการแล้วกดเครื่องหมายลูกศรด้านขวามุมบนสุดค่ะ แล้วก็กดแก้ไขรูปภาพ มันจะล็อก layer ไว้ให้เรานะคะ จากนั้นให้เราไปเลือกรีวิวที่ลูกค้ารีวิวไว้ แต่อันนี้ปูตัดเรียบร้อยแล้ว รีวิวของปูจะ save อยู่ในสติกเกอร์ เราก็กดเข้าไปสติกเกอร์ แล้วก็เลือกรูปที่เป็นรีวิวของเราออกมาใช้ค่ะ แล้วเราก็มาปรับขนาดวาง layout ให้ดีว่าจะวางไว้ตรงไหนในส่วนของภาพ เมื่อวางได้ที่แล้วเราก็มาใส่ราคาค่ะ ทำสี ทำสไตล์ให้เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ นี่เลือกสีเลือกอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็วางกดเข้าไป ต้องการตัวหนังสือเพิ่มกดทำซ้ำไปที่ตัวหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้คงรูปแบบฟอนต์เอาไว้ เราจะได้ไม่ต้องไปเลือกฟอนต์ใหม่อ่ะแล้วก็ใส่ตัวอักษรที่เราต้องการเข้าไป แล้วก็ปรับสไตล์ ปรับขนาด ปรับสี นี่ค่ะ แบบนี้ มาค่ะ เพิ่มคำว่าเก็บปลายทาง บวกเพิ่ม สามสิบ บาทเข้าไปนะคะ เลือกสีเลือกอะไรให้ดี นี่เราก็มาจัด layout ดูตำแหน่งที่เราต้องการวาง เปลี่ยนสีนี้ดูกินการเปลี่ยนสีนิดหน่อยได้ค่ะ ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วเราอยากต้องการลูกเล่นเพิ่มนะคะ ให้ไปที่สติกเกอร์นะคะ เราก็พิมพ์สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยปูอยากได้เขาป้ายแท็ก ปูก็พิมพ์คำว่าแท็ก นี่ก็จะเจอแบบป้ายแบบนี้ขึ้นมา แล้วปูก็เลือกมาหนึ่งอันนะคะ นี่เราก็เลือกมาสองอัน วางซ้อนกัน แล้วเดี๋ยวปูก็ต้องการคำว่าส่งฟรีทั่วประเทศ ปูก็จะพิมพ์คำว่าส่งฟรีทั่วประเทศ ลงไป เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ปูก็จะเอามาวางลงในแท็กป้ายแท็กที่ปูเลือกมาตะกี้นี้นะคะ นี่วางแบบนี้ดูอย่างนี้ดูตรงๆไปทำให้มันโค้งๆได้ค่ะ ให้มันดูซอฟต์ลงด้วยความโค้งนิดนึง อ่า โอเค เห็นไหมคะ นี่ ยังไม่หมดอีกอันนะบอกราคานิดนึงนะคะ ว่าราคาปกติเท่าไหร่ลูกค้าจะได้เปรียบเทียบกันได้ว่าเอ้ยเราซื้อของถูกหรือของแพงนี่ อย่างนี้ก็จะดูแบบเอ้ยมันดูไม่น่าสนใจเราจะเพิ่มความขีดค่ะ เพิ่มขีดค่าตรงคำว่าสองร้อยห้าสิบบาท ให้เข้าไปที่คำว่าวาดนะคะ แล้วก็จากนั้นเลือกลายเส้นนะคะ นี่ เลือกลายเส้นสีปั๊บ อุ้ยสีดำไม่เอา เปลี่ยนสีค่ะได้ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ขีดลงไปปั๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็ยังดูโล่งๆอยู่นึง อ่ะ เพิ่มตัวหนังสือเข้าไปนิดนึง บอกหน่อยว่าสรรพคุณเป็นอะไร แต่จะใส่ตรงไหนดีนี่ ปูก็จะเลือกใส่ในแถบของเนื้อยาสีฟันนะคะ ใส่ตรงๆดูแข็งไป ใช้ความอ่อนนุ่มตรงเส้นโค้งมาปรับให้ตัวหนังสือโค้งตามเนื้อยาสีฟันค่ะ การแบบไหนเราก็ทำโค้งๆให้เป็นตามเส้นได้เลยนะคะ Copy มาอีกทีนึง อ่า เปลี่ยนข้อความนิดนึง ปรับความโค้งหน่อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ความเส้นโค้งนี่จะลดความแข็งกระด้างของแอดลงได้นะคะ ลองทำกันดู รู้สึกว่าสรรพคุณยังไม่หมดใช่ไหมคะ อ่ะ ขออีกสักหน่อยละกันเนาะ ขออีกสักคำละกัน อ่ะ ลดปวดฟัน ลดเหงือกบวม โอเค อ่ะ มา ขอความโค้งๆนิดนึง ก็ปรับความโค้งนะคะ ให้ดูดูพอดีพอดี balance กับเนื้อยาสีฟัน อ่า โอเค เรียบร้อย มันก็ยังดูยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมคะ ยังดูโล่งๆอยู่ มันก็ยังดูโล่งๆอยู่ อ่ะ เดี๋ยวปูเอาโลโก้มาใส่ อันนี้เป็นโลโก้ที่ปูทำ แล้วปูก็ save ไว้ใน picsart นะคะ นี่ มาใส่ละ มันก็ยังดูเหมือนกับว่า ยังไม่ครบสูตรเนาะเอายังไงดี อ่ะ กด save ไปก่อนทีนึงนะคะ ทีนี้กด save ชิ้นงาน คราวนี้ layer จะขยับไม่ได้แล้วนะ ให้เราไปที่สติกเกอร์อีกครั้งนึง ปุ่มสติกเกอร์นะคะ จะขึ้นมา เราก็ search คำว่าลาย ลายในที่นี้ปูมาจะหมายถึงว่าพวกขีด พวกเส้น พวกกรอบอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มาเลือกดูว่าอันไหนถูกใจ นะคะ ก็เลือกเลือกเลือกไป อ่ะ พอได้อันที่ถูกใจแล้วนี่ ปูได้อันนี้มานะคะ ที่เป็นลูกศรนี้ ปูก็จะมา adapt ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับงานชิ้นงานของเรานี่ ปูก็ชี้ไปที่เนื้อยา อ่ะ เอาอีกอันนึง นี่เป็นลายขอบ เป็นลายเส้นแบบนี้ ปูก็จะเอาเอามาตีขอบ ในส่วนของรีวิว เพื่อเน้นให้รีวิวชัดเจนมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะรีวิวของเราก็จะเด่นขึ้นมาแล้ว ทีนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือโลโก้ค่ะ นี้โลโก้ทีมนะคะ ปูจะใส่เป็นสัญลักษณ์ไว้ทุกครั้ง ถ้าชิ้นงานไหนทำจากฝีมือปูนะคะ ปูจะใส่คำว่า ที เอ็ม ซึ่งก็ย่อมาจากคำว่า TeamMar ค่ะ อันนี้เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะคะ ว่างานชิ้นไหนที่มีสัญลักษณ์นี้คืองานของปูเองค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการเซฟงานนะคะ ก็ใส่แฮชแท็กนิดนึงนะคะ เขียนว่า ที เดน รีวิว อันนี้ใครที่ใช้ PicsArt search คำนี้ก็จะเจอกับงานของปูเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ